กว่าจะเท่ยันปก เบื้องหลังปกดีไซน์สุดป่วน Oasis
Badass Paragraph Podcast quote ไหนเจ๋งๆ paragraph ไหนน่าสนใจ ข้อความไหนโดนใจ ไม่ว่าจะเพลง หนัง หนังสือ ศิลปะ มา People เดี๋ยวเราเล่าให้ฟัง
สวัสดีค่ะ แจนจาก Badass Paragraph นะคะจริงๆมีเพื่อนคุณผู้ฟังเม้นไว้นานมากแล้วบอกว่าอยากให้เราพูดอะไรเกี่ยวกับ Oasis บ้างนะคะ คืออยากทำมาตลอดนะคะ เพราะว่าเป็นวงที่รักเหมือนกัน คือฟังมาตั้งแต่สมัยมัธยมเลยอะไรเงี้ย แต่รู้สึกว่ามีคนเล่าเรื่อง Oasis ไปเยอะมาก เราเลยไม่รู้ว่าจะเล่าอะไรนะ แต่คือวันนี้เราจะมาขอเล่าเกี่ยวกับการดีไซน์ปกอัลบั้มของ Oasis แล้วกัน ว่ามันมีเบื้องหลังอะไรอยู่ในนั้นบ้างนะคะ เรารวบรวมมาเล่าให้ฟังนะคะ แต่ถ้าใครรู้แล้วก็ข้ามไปได้นะ เดี๋ยวมีคนมาเม้นบอกว่าเล่าไม่ครบบ้าง ไม่ยอมเล่าอันนั้นอันนี้บ้างอะไรเงี้ย คือเราไม่สามารถทำให้ครบได้จบในคลิปหนึ่งได้นะ แต่ถ้าตกหล่นตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะ แล้วก็ถ้าใครมีข้อมูลอะไรก็มาแลกเปลี่ยนกันเนอะ ไม่ดราม่ากันเนาะ เราเชื่อว่าแฟนๆ Oasis เป็นคนน่ารักอยู่แล้วแหละ เพราะฉะนั้นถ้ายังไงใครยังไม่รู้ก็กดเข้ามาฟังก่อน แต่ถ้าสมมติใครรู้แล้วก็ข้ามไปได้เลยนะคะ แรกเริ่มเนี่ย Oasis เนี่ยออกสตูดิโออัลบั้มมาทั้งหมด 7 สตูดิโออัลบั้มนะคะ ไม่รวมพวกไลฟ์อัลบั้มหรือว่า อัลบั้มแยกเดี่ยวของโนกับเลียมที่ออกไปแตกวงไปนะคะ ตอนนั้นนะคะ ตอนที่ยังไม่ comeback กลับมา reunion กันอย่างในปกอัลบั้ม Definitely Maybe ค่ะ ก็คือตอนปี 1994 เนี่ย ถือว่าเป็นอัลบั้มเดบิวต์แรกของวง Oasis ตอนที่อยู่สังกัดค่ายกับ Creation Records นะคะ แล้วก็วางจำหน่ายมาตอนสิงหาคมปี 1994 นะคะ ใช้เวลาบันทึกเสียงประมาณ 6 เดือน ซิงเกิลแรกที่ปล่อยออกมาคือเพลง Supersonic แล้วก็ตามมาด้วย Shaker Maker แล้วก็ Live Forever ปกนี้ถือว่าเป็นภาพถ่ายที่โคตรจะโด่งดังจนกลายเป็นไอคอนของยุค Brit Rock ในยุคนั้นเลยนะคะ แล้วก็ยังถูกพูดถึงมาจนถึงปัจจุบันนี้ ซึ่งภาพถ่ายปกนี้ถ่ายในห้องนั่งเล่นของ Paul Arthur หรือว่า Bonehead ก็คือมือกีตาร์ที่เป็นกาวใจของวงนะคะ ถ่ายในย่าน Didsbury นะคะในแมนเชสเตอร์ สมาชิกวงก็จะนั่งชิลๆกันตามมุมต่างๆในห้อง ซึ่งเบื้องหลังการออกแบบปกนี้คือใคร เบื้องหลังการออกแบบปกคือ Brian Cannon ค่ะ จาก Microdot Studio แล้วก็กลายเป็นดีไซเนอร์ที่ทำมาหลายอัลบั้มเลย แล้วก็กลายเป็นแบบทำปกในยุคทองของ Oasis เลยก็ว่าได้นะคะ ส่วนช่างภาพก็คือ Michael Spencer Jones นะคะ เวลาเรานึกถึงปกอัลบั้มแรกของ Oasis อย่าง Definitely Maybe เนี่ย ภาพที่มันจะผุดขึ้นมาอย่างแรกเลยก็คือเราจะเห็นเลียมนอนบนพื้นไม้ในห้องนั่งเล่นของ Bonehead เนี่ยแหละ แล้วก็มีโคมไฟล้อมรอบไปด้วยพวกของตกแต่งต่างๆอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็คนที่วาง prop ทั้งหมดในภาพเนี่ยคือ Brian Cannon นะคะ แล้วก็ส่วนฟอนต์ที่เราเห็นด้านบนปกอ่ะ มันจะเป็นลายมือของใครสักคนหนึ่ง ซึ่งแฟนๆเคยตั้งข้อสังเกตกันว่าตกลงมันเป็นลายมือใครกันแน่ จริงๆแล้วมันคือลายมือของ Brian Cannon นะคะ ไม่ต้องเถียงกันอีกต่อไป ซึ่ง Brian Cannon เขาก็เล่าถึง การดีไซน์ปกนี้ขึ้นมาว่าเขาได้ inspiration มาจากอะไรนะคะเขาบอกว่าเขาได้ inspire มาจากภาพวาดของ Arnolfini เป็นภาพวาด portrait ของศิลปินแวนไอส์นะคะแรงบันดาลใจเนี้ยผมได้มาสำหรับซีนเนี้ยเพราะว่ามันเป็นการจัดฉากที่ทุกอย่างมันมีความหมายในภาพเดียว อันนี้คือสิ่งที่ Brian Cannon บอกไว้ แล้วเขาก็บอกอยู่ว่าผมอยากให้ภาพมันดูออกมาเป็นธรรมชาติ แล้วก็แฝงไปด้วยความคลาสสิกบางอย่าง ก็เลยเลือกจัดวางองค์ประกอบต่างๆ แบบจงใจแบบ perspective ที่มันจงใจนะคะ คราวนี้เขาบอกต่ออีกว่ามันจะมีภาพองค์ประกอบต่างๆ ภายในนั้นนะคะ อย่างภาพ Burt Bacharach อะค่ะ ตรงมุมล่างซ้าย เราจะเห็นว่าภาพนี้เป็นภาพนักแต่งเพลงเนาะของเป็นตำนานของชาวอเมริกันเลย ซึ่งแต่งเพลงฮิตมาตั้งแต่ยุค 50 ถึงยุค 70 ค่ะ อย่างเช่น Raindrop Keep Falling on My Head นะคะ แล้วก็เป็นนักแต่งเพลงที่โนเขายกให้เป็นต้นแบบของเขาด้วย เขาตั้งใจว่าวางรูปนี้ไว้ตำแหน่งนี้เพื่อให้มันคล้ายๆกับปกอัลบั้มของ Pink Floyd นะคะ ที่จะมีการวางแผน ซาวด์แทร็กหนังเรื่อง Gigi ในปี 1958 อะไว้บริเวณด้านซ้ายเหมือนกัน ซึ่ง Pink Floyd ก็เป็นวงที่โนชื่นชอบเหมือนกันนะคะ ส่วนกีตาร์ที่โนถือแล้วก็นั่งอยู่บนโซฟาคือ Epiphone รุ่น EJ 200 นะคะ ส่วนกีตาร์ที่วางพิงตรงหน้าต่างนะคะ ตรงนั้นอะมันคือ Epiphone รุ่น Rivella แล้วก็มีข่าวว่าโนอะมอบกีตาร์ตัวเนี้ยให้กับวง Novasis ซึ่งเป็นวงดนตรีจากสกอตแลนด์ที่เล่นเพลง Tribute ให้กับ Oasis ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเราสังเกตเห็นภาพบนจอโทรทัศน์ ซึ่งอาจจะไม่ได้เห็นขนาดนั้นหรอกเนาะ จริงๆแล้วโทนี่มือกลองของเราที่กำลังนั่งดูอยู่อ่ะมันคือเรื่อง The Good The Bad and the Ugly นะคะ เป็นเรื่องโปรดของโนเหมือนกัน แล้วก็ท่านอนของเลียมไอ้รูปเนี้ยเป็นไอเดียของไมเคิลสเปนเซอร์โจนส์นะคะ ซึ่งเป็นช่างภาพที่ถ่ายรูปนี้ เขาบอกว่าเขาไปดูนิทรรศการอียิปต์โบราณมาในแมนเชสเตอร์ แล้วเขารู้สึกว่าเอออันนี้มันเหมาะเออมาแบบเหมือน pop up ไอเดียขึ้นมาแล้วเออเออเออแกนอนเป็นมัมมี่ตรงนี้ซิอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็ลงตัวพอดี มันก็เลยแบบได้องค์ประกอบภาพที่มันเป็น perspective ที่มันสวยงามพอดี แล้วก็ด้วยความที่เป็นห้องของ Bonehead Bonehead เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะคือเขาเป็นแฟนแมนยูเนาะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาก็เลยมีรูปจอร์จเบสแขวนเอาไว้ใช่ไหมแต่พี่น้องกัลเลเกอร์ของเราก็รู้อยู่แล้วว่าก็เป็นทีมแมนซีนะคะไอเรามันก็เลือดแมนซีก็ไม่ยอมนะคะ ก็เลยใส่รูปลอดนี่มาร์ชลงไปนะคะ เป็นนักเตะของแมนซีมาขิงทับตรงมุมขวาล่างนะคะ แล้วก็ไมเคิลสเปนเซอร์โจนส์นะคะที่เป็นช่างภาพของเราอะบอกไว้ว่าเออพวกเราไม่ได้ต้องการแค่ภาพถ่ายวงเรียงกันเท่ๆ แต่ต้องการบางอย่างที่มันมีความเป็น layer มากกว่านั้นนะคะ อันนี้เขาให้สัมภาษณ์ใน NME แล้วเขาก็บอกว่าเขาใช้เลนส์วายเพื่อให้กล้องมันดูกว้างขึ้นทั้งๆที่ห้องของ Bonehead จริงๆมันเล็กมากนะ <laughs> เขาอยากให้ภาพมันบอกว่าเฮ้ยเนี่ยมันคือบ้านของพวกเราเนี่ยมันคือที่ที่ของพวกเราเป็นแบบนี้จริงๆ และเราไม่ได้ fake นะคะ หรือแม้แต่กระทั่งเครื่องดื่มในแก้วไวน์อ่ะมันไม่ใช่ไวน์หรูอะไรเลย มันคือ Ribena Dilution นะคะแล้วก็เอามาเจือจาง ซึ่งไอ้ขวดไวน์เนี่ยมันก็ประมาณแค่ 500-600 บาทเท่านั้นมันไม่ใช่ไวน์แพงอะไร ซึ่งเขาบอกว่าไอ้ไวน์แพงๆอ่ะมันอยู่ใน setup มันไม่ work หรอกมันดูไม่ work ในกล้องหรอกอะไรเงี้ยนะคะ ซึ่งช่างภาพสเปนเซอร์ก็บอกไว้แบบนั้น อัลบั้มถัดมาก็คือ What's the Story Morning Glory ในปี 1995 นะคะ ซึ่งวางจำหน่ายไปเมื่อตอนปี 1995 แล้วก็เป็นอัลบั้มที่โด่งดังที่สุดอีกอัลบั้มหนึ่งของ Oasis เนอะก็มีเพลงประจำชาติของวงไว้มากมาย อย่างเช่น Wonderwall Don't Look Back in Anger แล้วก็ Champagne Supernova นะคะ แล้วก็art di คนดีคนเดิมค่ะคือ Brian Cannon ช่างภาพคนเดิมเหมือนกันก็คือ Michael Spencer Jones นะคะ ปกอัลบั้มนี้มีภาพของผู้ชายสองคนเดินสวนกันบนถนน Berwick Street เนาะในโซโหลอนดอนซึ่งเป็นย่านที่มีร้านขายแผ่นเสียงอยู่มากมายเลย แล้วก็ด้านข้างมันจะมีพวกร้านแผ่นเสียง Sister Ray แล้วก็ Reckless Records นะคะชายสองคนในภาพนี้ก็คือดีเจ Sean Rowley นะคะที่หันหน้าเข้าตัวกล้องเนาะส่วนคนที่เดินสวนไปอ่ะที่เห็นด้านหลังอ่ะคือ Brian Cannon เป็นดีไซเนอร์เอง แล้วก็ส่วนของ Owen Morris เนี่ยโปรดิวเซอร์ของอัลบั้มเนี้ยก็จะเห็นอยู่ใกล้ๆทางซ้ายมือของภาพถ้าเราสังเกตดูนะคะ Brian Cannon บอกว่าเราอยากได้ภาพที่มันดูคลุมเครือ แล้วก็มีความหมายหลายชั้นหน่อยการที่แบบเห็นคนสองคนเดินสวนกันกลางถนนในช่วงเช้า มันก็ไปสื่อถึงการเริ่มต้นวันใหม่อะไรเงี้ยหรือว่าเป็นการสวนทางของความคิดหรือชีวิตอะไรประมาณนี้นะคะเหมือนอีกคนแบบเพิ่งกลับจากไนท์คลับอะส่วนอีกคนเดินสวนออกมาในตอนเช้าตรู่ประมาณนี้นะคะซึ่งปกอัลบั้มนี้ใช้เวลาถ่ายทำในช่วงเช้ามืดก็คือประมาณตี 5ของวันอาทิตย์นะคะถึงแม้ว่ามันจะเป็นช่วงเวลาที่แบบเงียบสงบที่สุดของวัน แต่ไบรอันก็ยังกังวลว่าเฮ้ยมันจะมีรถยนต์วิ่งผ่านไปมาตอน ในถนนเบอร์วิกสตรีทไหมซึ่งมันเป็นถนนที่ค่อนข้างจะแบบค่อนข้างพลุกพล่านมากแล้วก็ไบรอันเขาเตรียมใจไว้แล้วว่าเฮ้ยอาจจะต้องแบบใช้ Photoshop ในการ edit ภาพลบรถนู่นนั่นนี่เยอะแยะหน่อยอะไรเงี้ยแต่พอไปถึงสถานที่ถ่ายทำจริงๆอ่ะไบรอันเขาเล่าว่าเฮ้ยมันแบบมัน unbelievable มากมันเหลือเชื่อมากเพราะว่าถนนมันโล่งสนิทเลยแล้วมันไม่มีรถแม้แต่คันเดียวก็เลยได้ความ magic shot ตอนนั้นเกิดขึ้นณ moment นั้นไปเลยนะคะซึ่งในบทสัมภาษณ์ของThe Big Issue อะค่ะช่างภาพ Michael Spencer Jones เนี่ยเขาบอกว่าตอนถ่ายภาพอะผมต้องรอจนกว่าแสงมันจะแบบแสงเช้ามันส่องลงมาพอดีซึ่งมันเป็นช่วงเวลาที่แบบมันสั้นมากเหมือน magic moment มันสั้นอะเนาะก็เลยต้องรอช่วงเวลานั้นแล้วมันก็โชคดีมากที่ตอนช่วงเวลานั้นอะถนนมันยังไม่มีรถมาเลยแล้วก็ไอแสงสะท้อนจากกระจกมันก็แบบกำลังสวยพอดีเลยนะคะซึ่งแรกเริ่มเดิมทีค่ะตกลงกันไว้ว่าจะให้โนกะเลียมมายืนในปกแต่แน่นอนค่ะว่าตี 5นะคะมันเช้าไป เพราะไอ้คืนก่อนถ่ายอะพวกแกตี้หนักคือพี่แกตี้หนักมากก็เลยแบบหอบร่างมาไม่ไหวคือถ้ามาได้มึงก็แย่แล้วนะคะก็เลยต้องถ่ายกันเองกลายเป็นว่าไอ้ดีเจกับตัว Brian Cannon เนี่ยต้องมาถ่ายกันเองซึ่งค่าใช้จ่ายของปกนี้ก็ไม่ได้แพงเวอร์เท่ากับปกหลังๆนะคะประมาณ 25,000 ปอนด์ประมาณนั้นก็แพงอยู่แต่มันไม่ได้แบบแพงเวอร์มากมันมีอันที่แพงกว่านี้นะคะและแม้ว่าปกนี้มันจะกลายเป็นหนึ่งในอัลบั้มที่ iconic ที่สุดในยุค 90 แต่ในภายหลังอะโน ก็เคยให้สัมภาษณ์ในสารคดีนะคะSquaring the Circle The Story of Hipgnosis นะคะเขาบอกว่าเขาไม่ได้ชอบปกนี้เท่าไหร่ เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับงานออกแบบปกมากพอ แต่พอถามว่าแล้วใครเป็นคนอนุมัติปกเนี้ยละวะ แกเองนั่นแหละเป็นคนอนุมัติปกนี้นะคะ แต่คราวนี้พอปกนี้มันดังอ่ะ มันเลยกลายเป็นว่าไอ้ถนนเบอร์วิกในลอนดอนน่ะกลายเป็นจุดหนึ่งของแบบ destination ที่แฟนเพลง Oasis อ่ะเวลามาลอนดอนอ่ะต้องมาตามรอยปกนี้ เพราะว่าไอ้ location นี้มันให้อารมณ์แบบที่เคยเห็นในปกเลยนะคะ คือเขาบอกว่าถ้าหาก Abbey Road มันเป็นถนนที่ทำให้นึกถึง The Beatles Berwick Street เนี่ยแหละก็คือถนนที่ทำให้คนนึกถึง Oasis เหมือนกันนะคะ และแน่นอนค่ะ อัลบั้มถัดมาคือ Be Here Now นะคะในปี 1997 เป็นปกที่โคตรจะติด glam ที่สุดของ Oasis ปกหนึ่งเลย เป็นภาพฉากในคฤหาสน์ฮาร์เชอร์นะคะ Stock House นะคะ ซึ่งเคยเป็นบ้านของวิกเตอร์โลนส์นะคะหนึ่งในทีมผู้ก่อตั้งนิตยสาร Playboy แล้วก็เคยเป็นโรงแรมแบบว่าต้อนรับเอาไว้แบบต้อนรับเหล่าคนดังที่มักจะมาจัดปาร์ตี้ริมสระน้ำกัน ซึ่งในภาพนี้มันจะมีโรลส์รอยซ์จมอยู่ในสระน้ำนะคะ คนออกแบบเป็นคนเดิมค่ะคือ Brian Cannon กับช่างภาพนะคะไมเคิลสเปนเซอร์โจนส์นะคะคู่บุญคนเดิม ซึ่งไมเคิลสเปนเซอร์โจนส์เนี่ยเขาบอกไว้ว่ามันเป็นการอ้างอิงถึงความมั่งคั่ง ความฟุ่มเฟือย ความเหนือจริง ซึ่งเป็นธีมหลักของยุค Cool Britannia นะคะ ก็ตัวอัลบั้มเองมันก็จะเต็มไปด้วยความเวอร์วังอะเวอร์แบบใหญ่โตเกินจริงอะไรเงี้ย มันเหมือนเป็นการแฝงประเด็นเรื่องของประวัติศาสตร์ Rock and Roll แล้วก็ระบบชนชั้นในวัฒนธรรมอังกฤษหรือว่า class system นะคะ ซึ่งเป็นการแบ่งแยกชนชั้นอย่างเห็นได้ชัดในช่วงยุค 70-80 โดยบ้านหลังใหญ่กับรถโรลส์รอยเนี่ยถือเป็นของบ่งบอกฐานะของคนชนชั้นสูงนะคะ ในขณะที่อย่างที่เรารู้กันว่า Oasis คือตัวแทนของชนชั้นแรงงานจากแมนเชสเตอร์ใช่ไหมที่สามารถไต่เต้าขึ้นมาเป็นคนดังในสังคมได้ โดยใช้ดนตรีเป็นเครื่องมือในการยกระดับฐานะทางสังคม แล้วก็แรงบันดาลใจปกเนี่ยมาจาก Keith Moon ค่ะ คือเรื่องเล่าในตำนานของมือกลองของวง The Who ที่เคยขับโรลส์รอยลงไปในสระว่ายน้ำของโรงแรมนะ แล้วก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของความสุดโต่งแบบ rock and roll ในปกนี้ก็เลยมีการนำโรลส์รอย Rolls Royce Silver Shadow เนี่ยลงไปแช่ในสระน้ำเหมือนกัน ซึ่งเป็นไอเดียโคตรเจ๋งของ Bonehead นะคะ แล้วก็โนกาเลเกอร์เนี่ยเคยเล่าว่าเฮ้ยตอนเราถ่ายภาพนั้นนะมันเหมือนเป็นการประชดตัวเอง เหมือนเป็นการประชดตัวเองอย่างแบบอย่างบ้าคลั่งมากๆเลย เพราะว่าวงเรามันกำลังแบบโด่งดังขึ้นจุดสูงสุดอะไรแบบนี้นะคะ แล้วเราก็รู้ดีว่าเรากำลังหลงอยู่ในความมีชื่อเสียงความ famous ของเขาอะไรเงี้ยเลียมเคยให้สัมภาษณ์ว่าเขาซื้อแลมเบต้ารุ่น 1954 เป็นของขวัญชิ้นแรกที่ซื้อให้กับตัวเองหลังจากที่ได้เงินก้อนแรกนะคะ จากการมาเป็นนักร้องวง Oasis เนี่ย ส่วนสกูตเตอร์ที่อยู่บนปกเนี่ยจริงๆแล้วคืออีกรุ่นหนึ่งมันคือ Zündapp รุ่นเบลล่าที่ผลิตที่เยอรมนีในปี 1953 แล้วก็พัฒนามาเป็น R201 ในปี 1995 ซึ่งน้าเขาจำผิดนะคะ คือจำรถตัวเองผิดนะคะ <laughs> คือคนละรุ่นกันนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นบทความจาก All About Our Kid นะคะ ขอบคุณแอดมินด้วยนะคะ เรียบเรียงและเขียนไว้ดีมากเลย เราก็เลยเอามาเล่าให้ฟังอีกทีละกันนะคะ คือที่น่าสนใจคือมันมีEaster egg หลาย ๆ อย่างอยู่ในนั้นนะคะ หากสังเกตดีๆจะเห็นว่าเลขป้ายทะเบียนของรถโรลส์รอยในสระน้ำอะค่ะ เป็น หมายเลข SYO 724F ซึ่งเป็นหมายเลขเดียวกันกับรถยนต์คันสีดำที่ไปปรากฏอยู่มุมขวามือในภาพปกอัลบั้ม Abbey Road ซึ่งทางวงก็ได้ใช้รถยนต์คันนี้แสดงความเคารพต่ออัลบั้มของ Abbey Road ของThe Beatles ซึ่งวงเองก็เป็นติ่ง The Beatles เหมือนกัน เราเองก็เป็นติ่ง The Beatles เหมือนกัน เดี๋ยวไว้เล่าวงนี้ให้ฟังนะคะ แล้วก็ปฏิทินที่ข้อความอะค่ะที่เขียนว่า August 21 Thursday เนี่ยก็คือเป็นวันพฤหัสบดีที่ 21 สิงหาคมเนี่ยเป็นการระบุวันที่ของอัลบั้ม Be Here Now ก็คือเป็นวันที่กำหนดวางจำหน่ายวันแรกนั่นแหละ หรือว่านาฬิกาทรงกลมอะค่ะที่เป็นตัวเลขโรมันที่วางอยู่ด้านหน้าของอลันไวท์อะค่ะมือกลองประจำวงอะเราก็จะเห็นว่าไอ้นาฬิกาเรือนนี้มันไม่มีเข็มบอกเวลาแอดมินของ All About Our Kids เนี่ยค่ะไปเจอบทสัมภาษณ์ของไมเคิลของช่างภาพเขาบอกว่าต้องการจะสื่อถึงความยิ่งใหญ่ของวง Oasis ที่ว่านาฬิกาไร้เข็มอันเนี้ยมันไม่ได้บอกเวลาใช่ไหมแต่อันเนี้ยคือคำนิยามของคำว่าเหนือกาลเวลา timeless อะไรประมาณนี้เนาะเพราะ Oasis เนี่ยเป็นวงดนตรีที่เป็นอมตะ แล้วก็เป็นเหมือนกับวงดนตรีที่เป็นระดับตำนานของวงอื่นๆ ที่แบบเวลาไม่สามารถฆ่าให้ตายได้นะคะ เช่น The Beatles The Kinks The Who The Rolling Stone อะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ระหว่างถ่ายก็จะมีความยุ่งเหยิงมากๆเหมือนกัน Brian Cannon เขาบอกว่าการถ่ายทำนี่เต็มไปด้วยความวุ่นวายโคตรๆเลย คือตั้งแต่ตอนที่แบบว่าต้องเติมน้ำลงในสระแล้วก็ต้องขอความช่วยเหลือจากหน่วยดับเพลิงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ทำให้คนในหมู่บ้านเนี่ยแทบจะไม่มีน้ำใช้ชั่วคราว ไปจนถึงการที่แบบน้ำในสระมันมีคราบน้ำมันลอยออกมาจากรถโรลส์รอยซ์เพราะมันเป็นรถเก่าอะไรเงี้ย แล้วก็ทำให้ทีมงานต้องแบบใช้ไม้พายพยายามตักคราบน้ำมันออกก่อนที่แบบว่าจะถ่ายภาพนี้เสร็จอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ Brian Cannon นะคะเล่าว่าจริงๆแล้วไอ้รถโรลส์รอยซ์ที่นำมาใช้ในฉากอะมันเป็นตัวโครงรถเปล่า แล้วก็เอาไปพ่นสีใหม่ คือไม่ได้เอารถจริงๆมาจม อย่างที่แบบหลายๆคนเข้าใจกัน ซึ่งราคามันประมาณ 1,000 ปอนด์แล้วก็จ้างทีมพิเศษมายกรถเพื่อที่จะใส่สระน้ำไอ้ทีมนั่นแหละที่ยกรถอะแม่งโคตรแพงนะคะ <laughs> แต่ถึงแม้ว่ามันจะเป็นไอ้โครงรถเปล่าก็จริงอะไอ้องค์ประกอบทั้งหมดปกอัลบั้มที่เราเห็น Be Here Now มันแพงมากแล้วมันใช้เงินเยอะมาก ซึ่งทีมงานเขาใช้เงินประมาณ 75,000 ปอนด์ค่ะ หรือถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 3 ล้านกว่าบาทไทย โอ้โห ถ้าเป็นตอนนี้ก็น่าจะเป็น 10 ล้านแล้วอะคือค่าเงินมันเฟ้อขึ้นเนอะตอนนั้นคือ 3 ล้านกว่าบาทคือแพงมากนะคะสำหรับถ่ายปกอัลบั้มปกหนึ่ง ซึ่ง Brian Cannon เขาเคยให้สัมภาษณ์ใน radiox.co.uk ว่าอันนี้มันเป็น record sleeve ที่แพงที่สุดเท่าที่เคยทำมาที่เคยมีมาเลย ตัว Brian Cannon Art Di เองอะถึงกับบอกว่าถ้าคุณรู้ว่ามันทำยังไงอะคุณจะต้องทึ่งกับความพยายามที่อยู่เบื้องหลังปกนี้มากๆ โดยปกนี้ก็ถ่ายเสร็จภายใน 1 วันนะคะ แล้วก็เป็นปกที่ติดแกรมที่สุด แล้วก็ถูกพูดถึงมากที่สุดอีกปกหนึ่งเหมือนกัน ปกถัดมาเลยนะคะก็คือปก Standing on the Shoulder of Giant ปี 2000 นะคะ เป็นครั้งแรกค่ะที่ไม่ได้ใช้ Brian Cannon แต่โนเนี่ยเป็น art di เอง แล้วก็ใช้ช่างภาพที่ชื่อว่า Andrew McPherson นะคะ กับดีไซเนอร์ที่ชื่อว่า Simon Halfon นะคะ เป็นดีไซเนอร์ชื่อดังของประเทศอังกฤษ อัลบั้มนี้เปลี่ยนสไตล์จากความวุ่นวายของ Be Here Now ให้ดูสุขุมขึ้น โดยเป็นภาพถ่ายที่ใช้เส้น Skyscape นะคะ เป็นเส้นขอบฟ้าเนี่ย skyline ของแมนฮัตตันตอนกลางคืน สื่อถึงการมองไปข้างหน้าความยิ่งใหญ่ของวิสัยทัศน์ใหม่อะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งช่างภาพแอนดรูว์แม็กเฟอร์สันนะคะเขาถ่ายภาพวิวของ มหานครนิวยอร์กเนี่ยจากบน rooftop 505th Avenue นะคะ เป็นเวลาประมาณ 18 ชั่วโมง เพื่อเก็บภาพเฟรมเดิมทุกๆ ครึ่งชั่วโมง แล้วก็นำพวกเฟรมเหล่านั้นน่ะ โดยให้ไซมอนมา compose เนี่ยทำให้กลายเป็นภาพเดียว เราก็เลยจะเห็นความเป็นเส้นขอบฟ้าที่มันเปลี่ยนแปลงของเวลา ก็คือแบบสะท้อนเรื่องการเดินทางของเวลาแหละตั้งแต่เช้าจะลดค่ำนะในวันเดียว และไอ้วิวความเป็น skyscape เนี้ยเหมือนตอนที่เรามองลงมาคล้ายกับเรายืนอยู่บนไหล่ของยักษ์อะก็คือตามชื่อคอนเซปต์อัลบั้มเลย Standing on the Shoulder of Giant เนาะซึ่งเป็น คอนเซปต์อัลบั้มที่มาของอันนี้ มันเป็นคำพูดมาจากนักวิทยาศาสตร์ของเซอร์ไอแซคนิวตันค่ะ "If I have seen further, it is by standing on the shoulders of giants" ซึ่งที่มาของชื่ออัลบั้ม No เนี่ย ได้เห็นคำพูดที่ว่า standing on the shoulder of giant เนี่ยบนเหรียญ2ปอนด์ตอนที่อยู่ในผับ แล้วก็เลยรู้สึกประทับใจคำนี้ก็เลยจดไว้บนซองบุหรี่ของเขา แล้วตอนที่จดอยู่อะเมานะคะ คือมึนเมาอยู่ว่า <laughs> อยู่ในผับนะ แล้วพอตื่นขึ้นมาก็เลยพบว่าเฮ้ยเขาจดผิดว่ะ จริงๆแล้วมันต้องเป็น standing on the shoulders of giants ต้องมี S ที่ shoulder นะคะ ภาพปกเนี้ยเป็นปกต้นแบบปกซิงเกิลต่างๆ ที่มาจากอัลบั้มนี้ด้วย โดยที่มีการนำรายละเอียดจากปกอัลบั้มหลักเนี่ยไปใช้ เช่นภาพปกซิงเกิลชื่อ Go Let It Out นะคะ ที่เป็นภาพผู้ชาย 5 คนที่เล่นฟุตบอลบนดาดฟ้า ซึ่งภาพเนี้ยก็ถูกนำไปซ้อนอยู่บนอีกตึกหนึ่งในภาพปกอัลบั้มหลัก หรือว่าซิงเกิล Who Feel Love นะคะ ซึ่งปล่อยมาเป็นลำดับที่ 2 แล้วก็เป็นภาพสะท้อนตึกอยู่ในแว่นตาที่เราจะเห็นเป็นภาพของตึกอยู่ในแว่นตานั่นแหละ อันนี้ก็จะอยู่ในอัลบั้มหน้า B ร่วมกับเพลง One Way Road แล้วก็ Helter Skelter นะคะในองค์ประกอบภาพอะค่ะในภาพปกนั้นเราจะเห็นตึก Empire State Building เนาะอย่างชัดเจนเลย ในส่วนของด้านหน้า แล้วก็รวมถึงตึก World Trade Center ที่เป็นส่วนของด้านหลังด้วย ซึ่งภาพนี้เป็นภาพก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ 9/11 นะคะที่ตึกแฝดของเราที่โดนทำลายไปตอนปี 2001 แล้วก็ในบทสัมภาษณ์กับ Q Magazine โนพูดว่ามันคืออัลบั้มที่มองย้อนกลับไป แล้วมันก็ไปข้างหน้าพร้อมๆกัน และเป็นช่วงเวลาที่แบบวงต้องปรับตัว แล้วก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเริ่มเติบโตขึ้นนะคะ ถัดมาเลยก็คือปก Heathen Chemistry ในปี 2002 ค่ะ ปกที่ดูเหมือนจะไม่ตั้งใจที่สุดปกหนึ่งนะคะ <laughs> กลับมาที่แก่นของความเป็น Oasis ปกนี้ถูกออกแบบโดยไซมอนเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็โนเนี่ยเป็น art di ให้อีกแล้วนะคะ คือเหมือนเขาต้องการที่จะเสนอภาพลักษณ์ที่มันผ่อนคลายและความเป็นธรรมชาติของวงมากขึ้น คือหลังจากอัลบั้มปกก่อนหน้าที่มันเต็มไปด้วยความอลังการไปหมดเลย โนเขาก็เลยบีบทางทีมนะคะ บอกว่าอยากได้ภาพที่มันดูไม่ตั้งใจมาก แล้วมันก็ไม่ตั้งใจสุดๆไปเลยนะคะ <laughs> มันมีความ candid หน่อยๆ มีความบรรยากาศนัวๆมืดๆอะไรประมาณนั้นอยู่นะคะ ซึ่งช่างภาพเป็นคนเดิมค่ะ ก็คือแอนดรูแม็กเฟอร์สันนะคะ เป็นผู้รับผิดชอบปกนี้นะคะ แล้วก็เป็นสถานที่ถ่ายทำเนี่ยจะเป็นสถานี รถไฟใต้ดินที่กาเดอริยงในกรุงปารีสนะคะประเทศฝรั่งเศส วันที่ 13 กุมภาพันธ์ปี 2002 ซึ่งลักษณะภาพมันก็จะดูแบบเบลอๆเล็กน้อยอะไรเงี้ยคอนเซปต์ของภาพคือเป็นภาพที่ไม่ได้ตั้งใจจะจัดฉากขึ้นมาค่ะเป็นภาพของสมาชิกวงที่กำลังยืนรอรถไฟใต้ดินอยู่แล้วก็ภาพนี้ก็ไม่ได้มีการจัดแสงหรืออะไรมากมายไม่ได้จัดท่าอยากให้มันเป็นทางการมากอะไรเงี้ยค่ะคือทำให้ดูเหมือนเป็นช่วงเวลาประจำวันเหมือนแบบเป็น routine อันหนึ่งนะคะไม่ได้ถูกปรุงแต่งมากแล้วก็ไปสะท้อนถึงการลดทอนความอลังการของวงลงแล้วก็ไปโฟกัสที่ความเป็นดนตรีความดิบความตรงไปตรงมามากขึ้นนะคะการที่วงเลือกใช้ภาพที่มันเรียบง่ายแล้วก็ดูไม่ปรุงแต่งอ่ะมันก็เป็นการส่งสัญญาณอย่างหนึ่งว่า Oasis ในยุคนั้นไม่ได้ให้ความสำคัญกับการสร้างภาพลักษณ์แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ต้องการให้คนฟังดนตรีไปโฟกัสที่ดนตรีหรือว่าเนื้อหาของเพลงอย่างแท้จริงนะคะแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่วงกำลังปรับเปลี่ยนทิศทางของดนตรีด้วยให้มันมีความดิบและความเป็นธรรมชาติมากขึ้นซึ่งเราก็จะได้เห็นความแตกต่างในการออกแบบปกอัลบั้มที่มันเปลี่ยนไปตามช่วงเวลาของวงนะคะถัดมาเลยก็คือ Don't Believe the Truth นะคะในปี 2005 เข้าสู่ความมินิมอลไปอีกขั้นกับปกนี้นะคะคือการออกแบบปกนี้ได้เปลี่ยนมาใช้แนวทางที่มันดูจริงจังมากขึ้นดิบมากขึ้นน่ะไม่ได้เน้นความสวยงามหรือว่าความยิ่งใหญ่เหมือนปกก่อนๆแล้วแล้วมันไปมุ่งเน้นกันเรื่องสื่ออารมณ์ความเป็นแก่นแท้ของอัลบั้มซึ่งเราจะเห็นการดีไซน์ที่มันโตขึ้นแล้วก็เรียบง่ายขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ภาพปกเนี่ยเป็นภาพขาวดำในลักษณะที่เป็น fisheye lens เป็นเลนส์ตาปลาแล้วก็ทำให้ภาพมันแบบมันโค้งมันดูบิดเบือนหน่อยแล้วมันจะมีคำเป็นคำที่พ่นสีสเปรย์อยู่นะคะเขียนว่า Don't believe the truth นะคะแล้วก็ No เนี่ยเป็นรับบทเป็นคนกำหนดคอนเซปต์ค่ะแล้วก็ดีไซน์หลักของปกนี้อีกครั้งนะคะคือโนมีความแบบครีเอทีฟเนาะโนเขาเป็นมีความเป็น art di ตั้งแต่แรกอยู่แล้วแหละมันก็เลยเห็นชัดว่าเขาแบบว่าอยาก involve ในส่วนนี้ของอัลบั้มมากๆนะคะแล้วก็ให้ Lawrence Watson เนี่ยค่ะเป็นช่างภาพถ่ายปกนี้แล้วก็ให้ไซมอนฮาฟอนเนี่ยเป็นคนทำ layout ภายในอัลบั้มทั้งหมดนะคะซึ่งไอ้ปกนี้เราหาข้อมูลยากมากเลยจนเราไปเจอใน Reddit ซึ่งมีคนสงสัยเหมือนกับเราว่าไอ้เจ้าปกนี้เขาไปถ่ายกันที่ไหนจนกระทั่งมีคนใน Reddit นะคะได้ DM หรือเมลไปถามช่างภาพเนี่ยแหละใน Instagram นะคะเขาบอกว่าปก Don't Believe the Truth เนี่ยถ่ายทำที่ Keswick House ค่ะคือเป็นในย่านของ West London ไม่ใช่ที่ Los Angeles อย่างที่ทุกคนเคยคาดการณ์กันเอาไว้แล้วก็ช่างภาพลอเรนวัตสันเนี่ยได้ยืนยันสถานที่ถ่ายทำนี้แล้วว่าเอ้ยฉันถ่ายจุดนี้จริงๆจุดที่ถ่ายเนี่ย เป็นจุดเดียวกับที่วง The Beatles เคยใช้ถ่ายมิวสิกวิดีโอเพลง Paperback Writer นะคะอย่างที่บอกว่าเขาเป็นติ่ง The Beatles นะคะก็เลยแบบว่ามีความเชื่อมโยงบางอย่างบนสถานที่อะไรแบบนี้ตลอดเลยแล้วก็ Noel Gallagher ค่ะได้ให้สัมภาษณ์กับ Clash Magazine นะคะซึ่ง เผยแพร่ไปตอน 2 ตุลาคมปี 2008 เขาบอกว่าเขาพยายามที่จะทำให้เพลงในอัลบั้มมันเป็นไปในทิศทางที่วงไม่เคยทำมาก่อน แล้วโนบอกว่านี่คือหนึ่งในอัลบั้มของ Oasis ที่ frontman อย่างเลียมชื่นชอบมากๆ แล้วก็สมาชิกทุกคนเนี่ยมีส่วนร่วมโดยเฉพาะเลียมที่ ลงมือเขียนเพลง แล้วก็ใช้เป็นเพลงหลักในอัลบั้มรวมถึงเพลง Pass Me Down the Wire ด้วยนะคะ ปกถัดมาคือ Dig Out Your Soul ปี 2008 ปกนี้เราชอบมากนะคะ เป็นปกอัลบั้มสุดท้ายของ Oasis แล้วก็เป็นภาพกราฟิกแนว surreal เป็นแบบ surrealism นะคะ มีความเป็น collage สไตล์ตัดปะอยู่ในนั้นนะคะ แล้วก็ใช้สีที่มันเป็นโทนร้อนสีสดมากขึ้น ซึ่งคนออกแบบปกเนี่ยคือ Julian House นะคะ มาดูแล Art Direction ของปกนี้ ซึ่งก่อนหน้านี้โนเนี่ยเป็นคน เป็นครีเอทีฟมาหลายอัลบั้มแล้วเป็น art di มาหลายอัลบั้มแล้ว แล้วก็จูเลียนเฮาส์เนี่ยเป็นศิลปินจากบริษัทดีไซน์ชื่อ Intro UK เป็นผู้ออกแบบปกนี้ แล้วก็จูเลียนเนี่ยเป็นที่รู้จักมาจากผลงานที่มีความ psychedelic อะค่ะแล้วก็ใส่ความผสมความย้อนยุคเข้าไป แล้วก็ สร้างงานภาพให้กับวงอย่าง Primal Scream Broadcast ไว้นะคะโน กาเลเกอร์เนี่ยต้องการการดีไซน์ที่มันแตกต่างออกไปจากปกอัลบั้มก่อนๆที่แบบเราเน้นความแบบเรียบง่ายอะไรเงี้ยเนาะเขาก็เลยบอกกับจูเลียนเฮาส์ไปว่าอยากได้ปกที่มันดูแฟนซีแฟนซีอ่ะให้มันมีความ abstract psychedelic ลงไป แล้วก็ให้ดีไซเนอร์มีความอิสระในการสร้างสรรค์ได้อย่างเต็มที่เลยจูเลียนเฮาส์เนี่ยก็เลยได้นำแนวคิดของโนเนี่ยมาตีความ แล้วเขาก็ผสมผสานงานศิลปะที่เป็นงาน collage ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากโปสเตอร์หนังแล้วก็งานภาพในยุค 60 นะคะ จนได้เป็นผลลัพธ์ของภาพปกกราฟิกที่มันมีความซับซ้อนระเบิดระเบ้อระเบิดเถิดเทิง มันมี layer หลาย ๆ ชั้นอยู่ในนั้นนะคะ แบบว่า apocalyptic แบบโลกล่มสลายอะไรทำนองนั้นเลยจูเลียนบอกว่านี่คือการกลับไปหาความเป็น psychedelic เสียงแบบ psychedelic แล้วก็กลิ่นอายยุค 60 อีกครั้ง ผมเลือกใช้ภาพที่มันดูเหมือนหลุดออกมาจากความฝันหรือว่าจิตใต้สำนึก โนบอกว่าเรากำลังขุดเอา dig out your soul เนาะขุดเอาจิตวิญญาณของเราออกมา มันเหมือนการค้นหาตัวตนครั้งสุดท้ายก่อนที่วงจะแตกจ้าประมาณนี้นะคะ ซึ่งตอนที่ตั้งชื่ออัลบั้มค่ะจูเลียนเฮาส์เนี่ยเขาได้ฟังเพลงแล้วก็อ่านเนื้อเพลงในอัลบั้มทั้งหมด แล้วก็เลยเสนอชื่ออัลบั้มนี้ให้กับโนนะคะ ซึ่งชื่อที่เขาเสนอก็คือ Dig Out Your Soul แล้วก็โนก็ชอบชื่อนี้ทันทีเลย แบบโอเค ฉันซื้อ เออ เอาเว้ย มันดูเข้ากับคอนเซปต์มาก ๆ ก็เลยกลายมาเป็นชื่ออัลบั้มในชุดนี้นะคะ จริง ๆ ยังมีผลงานอื่น ๆ ที่เป็น single sleeve ที่น่าสนใจอีกเยอะแยะเลยนะคะเดี๋ยวเรายกตัวอย่างมาสัก 2-3 อัลบั้มแล้วกันอย่าง Wonderwall อย่างเงี้ยที่เป็นซิงเกิลนะคะ Brian Cannon เขาเล่าว่าจริง ๆ แล้วอะกะจะให้เลียมอยู่ในกรอบรูป แต่มันดูตลกเกินไปว่ะ ก็เลยใช้พนักงานของค่ายเพลงที่อยู่ในค่าย Creation Record นะคะชื่อแอนิต้ามาอยู่ในกรอบในเฟรมแทนเลียม แล้วก็มือที่ถืออยู่อ่ะจริง ๆ แล้วเป็นมือของ Brian Cannon เองนะคะ แล้วภาพเนี้ยได้แรงบันดาลใจมาจากความเป็น Surrealist ของเรเน่มากิตแล้วก็ถ่ายที่ Primrose Hill ลอนดอนนะคะ หรืออีกปกหนึ่งคือ Some Might Say ในปี 1995 ปกเนี้ยถ่ายแถวแถวรางรถไฟ แล้วก็ใช้ของประกอบเกือบทั้งหมดเนี่ยคือ inspire มาจากเนื้อเพลงเลย อย่างเช่นคำว่า dish on a brain หรือว่า guy with a fish cart ก็คือ guy with a fish cart เนี่ยก็เป็นพ่อของ Cannon เองนะคะ Brian Cannon เอง แล้วก็เป็นนักแสดงประกอบอยู่ในนั้นนะคะที่เข็นรถกับปลานะคะหรือว่าแม่ที่ถือไม้ถูเลียมก็อยู่บนสะพานใช่ไหมโนก็รดน้ำต้นไม้อยู่นะคะหรืออีกปกหนึ่งก็คือ Don't Look Back in Anger นะคะคือเขาบอกว่าปกนี้ใช้ดอกไม้กว่า 10,000 ดอกเลยค่ะแล้วก็ import มาจากแคนาดา แล้วก็ถ้าเราสังเกตดีจะเห็นดอกที่มันเป็นดอกสีฟ้าๆ อันนี้จริงๆเราย้อมสีเอานะคะ ย้อมสีไป 3,000 กว่าดอก เพื่อจัดฉาก tribute ให้กับวง The Beatles เหมือนตอนที่ Ringo Starr มันจะมีภาพหนึ่งของ Ringo Starr ที่มันมีกลองแล้วมันมีดอกไม้อยู่ในกลองของ Ringo นะคะ คราวนี้ตอนปี 2025 ปีนี้เนี่ยค่ะ ก็เขาเตรียม reissue What's the Story Morning Glory ครบ 30 ปีนะคะ อัลบั้มที่ครบ 30 ปี พร้อมกับ cover art ที่อัปเดตเป็น original designer ของเรานะคะ ก็คือ Brian Cannon ซึ่งจะวางจำหน่ายในเดือนที่ 3 ตุลาคมนี้ แล้วก็การ reunion tour Oasis ที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นการกลับมาที่ยิ่งใหญ่เนาะ แล้วก็ Brian Cannon เนี่ยเขาก็ยังคงถูกยกให้เป็นสมองเบื้องหลังในการสร้าง Visual Identity ของวงให้ Success แล้วก็ทิ้งท้ายไว้กับ Art Di ของเราค่ะ Brian Cannon ที่ดีไซน์ปกมาได้อยู่ในยุคทองของ Oasis เขาได้ให้สัมภาษณ์กับ BBC นะคะในตอนปี 2020 เขาบอกไว้ว่าผมคิดว่าถ้า Oasis เป็นเพลงร็อกอังกฤษที่ดีที่สุดในยุคสมัยนั้น งานปกก็ต้องเทียบเท่ากับ Pink Floyd หรือ The Beatles ไม่งั้นไม่คู่ควรนะคะ อันนี้เป็นคำที่ badass มากจาก Brian Cannon นะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ใครใจดีกด sub ให้เราคอมเมนต์หรือว่าจะกด Super Thanks ให้เราก็ได้นะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะที่ติดตามมาด้วยกันนะคะ EP ที่ 40 แล้วโคตรดีใจเลย ไม่นึกว่าจะทำมาได้นานขนาดนี้ นี่ทำมาเข้าปีที่ 2 แล้วนะคะ แล้วก็กำลังจะขึ้น 10,000 sub แล้วเนาะขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณด้วยที่ติดตามนะคะ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้สวัสดีค่ะ